คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงเดือนมีนาคม 2566 ของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ มาดูกันว่าชาววันอังคารในเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ชาววันอังคารเนาะในเดือน มีนาคม 2566 นะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้าง มีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างหรือเปล่านะคะอ่ะสับสดๆกันเลยค่ะ มาดูกันนะ คนวันอังคาร ดูเหมือนกับว่าในเดือนมีนาคม เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยู่กับตัวเองเยอะหน่อยนะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บเงินเก็บทองด้วยนะคะ ดูเหมือนกับว่าจะมี เป็นช่วงเวลาที่ต้องตกผลึกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่กับตัวเองเยอะนิดหนึ่งนะ ในเรื่องของสุขภาพระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระวังปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ระวังออฟฟิศซินโดรมนะ ในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจะมีโชคดีมีข่าวดีมีสิ่งดีๆหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยตลอดเวลานะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวดูจากพลังงานต้องบอกว่าบางครั้งบางทีอาจจะเจอคนไม่จริงใจนะระวังนิดหนึ่งนะคะ คนดีมีคนไม่จริงใจก็มีเพราะฉะนั้นคบใครก็ดูดีๆก่อนนะคะ ระวังถ้าใครจะชวนทำอะไรก็ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะ ต่อมาความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินดูจากพลังงานมีโอกาสที่คุณจะได้รถใหม่นะมีโอกาสได้รถใหม่ได้ยานพาหนะนะหรือว่าจะซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ดินใหม่มีโอกาส หรืออาจจะได้เงินจากยานพาหนะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ต่อมาลูกหลานบริวารลูกน้องนะคะ ดูจากพลังงานลูกหลานบริวารลูกน้อง เหมือนกับว่ามีความเป็นตัวของตัวเองเนาะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณอาจจะพึ่งพาเขาอาจจะพึ่งคุณมากกว่าคุณพึ่งเขาอะนะคะ ในเรื่องของความรักดูเหมือนจะมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ แล้วก็สิ่งที่ เป็นปัญหาอุปสรรคช่วงเวลานี้คือเหมือนกับมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่กับตัวเองเยอะเหมือนกันนะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักคิดมากเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน ในเรื่องของความรักเนาะอย่างที่บอกไปมีเรื่องให้อึดอัดใจถ้าโสดอยู่เป็นไปได้ว่าเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆถ้าสถานะไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจนนี่แหละทำให้คุณอึดอัดแล้วก็อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้อาจจะอยู่ไกลกันนะคะไม่ค่อย หวานเท่าไหร่เติมความหวานให้กันสักหน่อยหรือมีปัญหากันอยู่นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันอึดอัดนิดนึงนะแต่พยายามปรับจูนเข้าหากันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะต่อมาค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกคือดูจากพลังงานเหมือนจะมีการออกจากจุดเก่าๆเดิมๆแน่ๆนะ คุณน่าจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆหรือออกจากจุดเก่าๆเดิมๆนะไปสู่จุดใหม่นะ ระวังเรื่องของการเดินทางด้วยเนาะเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อ ระวัง หนาวไข้เป็นสั่น หนาวสั่นเป็นไข้นะระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จดูจากพลังงานมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจแต่ขึ้นอยู่กับการ เร่งมือของคุณด้วยนะยิ่งคุณเร่งมือยิ่งคุณเร่ง ไม้เร่งมือในการลงมือทำมากเท่าไหร่คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ไวมากเท่านั้นในเรื่องของการงานดูจากพลังงานค่อนข้างโดดเด่นเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนมีน้ำใจนะการงานจะทำให้คุณโดดเด่นคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานค่อนข้างมากอย่างที่บอกไปถ้าอยากจะสำเร็จเร็วเร่งมือนะคะ ต่อมาเรื่องของโชคลาภบ้างโชคลาภดูจากพลังงานต้องบอกว่ามาจากการทำงานเป็นหลักแต่ถามว่าโชคลาภแบบลาภลอยมีไหมมีนะ มีอยู่เหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ได้มากได้มายแต่ก็ถือว่าดีก็คือมันก็ยังมีอยู่นะคะ สุดท้ายค่ะในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือคำพูดและการกระทำนะคะบางครั้งบางทีสิ่งที่ต้องระวังคือคำพูดและการกระทำของตัวเราเองอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนอื่นหรือคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นอาจจะมากระทบกระเทือนจิตใจคุณก็จิตใจเราทำจิตใจเราให้เข้มแข็งไม่รับก็คือไม่เกิดไม่รับก็คือไม่รับไม่รับก็คือไม่ต้องมาใส่ใจนะคุณก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะขอดูไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะ ว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรกับคนที่เกิดในวันอังคารใบแรกมาเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสสง่าผ่าเผยในสิ่งที่คุณหวังและตั้งใจนะคะระวังอย่างเดียวคือด้านมืดของตัวเองนะอาจจะมีคำพูดการกระทำของใครมาทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจหรือบางครั้งบางทีตัวเราเองระวังด้านมืดตัวเองจะแสดงออกมาทำให้คนอื่นเจ็บปวดด้วยเช่นเดียวกันนะมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์สุดท้ายใช้ความคิดเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้นะคะแต่เป็นการใช้ความคิดที่ดีที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความสุขไปสู่จุดที่ดีนั่นเองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย